ดีครับพบกับผม Negati TV นะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับไอเนี้ย เกม Overwatch ภาค Summer Game นะครับ ก็คือมี พวกแข่งโอลิมปิกเข้ามาครับ ก็เรามาดู นี่คือกล่องใหม่นะครับ จะไม่ซ้ำกับกล่องเก่านะครับ เมื่อกี้เหมือนมีเห็นบั๊ก <laughs> ดิดลองมาก่อน โอเค นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกัน Summer Game Box จะเป็นยังไง ฮึบ แม่งในสีน้ำเงิน เยสรถฮอก โอเค เอารถฮอก กินจิ ได้ธรรมดา โอเค ไม่เป็นไร รถฮอกกำลังจะไปว่ายน้ำ ดำน้ำหรือเปล่า อ่ะ ดูเหมือนจะไม่ได้อะไร งั้นเราเปิดกล่องธรรมดาด้วย มันจะได้อะไรบ้างหรือเปล่า ปั๊บ ธรรมดา เฮ้ย กูเพิ่งซื้อไอ้นี้ไป จิบหาย สุมิตา โอเค เรามาดูสองด้าน skin บ้างนะครับ skin รู้สึกว่าจะไม่มีใครเปลี่ยนอะไรมากนะครับ คุณป้าแกก็ไม่เล่นนะครับ อายุเกิน โอเค มาดูวิสตันนะครับ เมื่อกี้สำรวจไปรอบนึงแล้ว วิสตันจะมีท่านี้ฮะ ปุ๊บ นี่ ตึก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  น็อก <laughs> โอเค ดูใหม่ดิ ปุ๊บ ไม่ใช่ อันนี้ ปุ๊บ รวมมาจากไหนไม่รู้ ต่อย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  แล้วก็โดนเน็กเอง โอเค แล้วก็มีดีว่าที่เขาเปลี่ยน skin ใหม่ รู้สึกว่า skin เพิ่ม skin เข้ามา เป็นสีเนี่ย เกาหลีของธงชาติเกาหลี ตามประวัตินะครับ โอเค ต่อไปก็เป็น ของ นี่ ญี่ปุ่น เกนจิ มันจะเหมือนในนั้นแหละ <laughs> หุ่นยนต์ใน <laughs> อะไรนะ Red Alert 3ของตัวนี้รู้สึกจะมีด้วยนะ หรือเปล่าวะ เดี๋ยว อ๋อ ไม่มีนะ โอเค ผ่าน จังแรดไม่มีนะครับ จังแรด ลูซิโอนี่มีแน่นอน อ๋อ เป็นลีโอ ประเทศบ้านเกิดเนี่ย ติดบอล ปึ๊บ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  นี่ แล้วก็มี skin มาครับ ตัวไหนวะ ใช่ไหมวะ นี่ไง มี skin นักบอล บอลหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นนายประตู แล้วก็มี นี่ นักบอลอีกตัวหนึ่ง striker น่าจะเป็นทีมบุก ไม่รู้อะไร โอเค ไม่ชินเรื่องกีฬา โอเค ไปแม็กกี้ เป็นของอเมริกา รู้สึกว่า skin มัน นี่อเมริกัน โอเค อันไหนต่อ
Watch.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ เอาไม่มี แล้วก็มี ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่มี โอเค แต่ว่ามีอันนี้ครับ ท่าโพสได้เหรียญอะ โอเค ตอนชนะนะครับ เมอร์ซี่ก็มีชุดมา 2 ชุด นี่เอ้ย ชุดเดียว พูดผิด นี่ไงครับ เป็นหน่วยปฐมพยาบาล มั้ง โอเค แล้วก็มี ฟาร่าจะมี ไม่แน่ใจมี skin ไหมนะ โอเค ไม่มี มี pose ของ Victory Pose นะครับ ว่าได้เหรียญทอง ใครได้ skin นี้โคตรเท่เลย Reaper ไม่มี skin ของตัวนี้นะครับ แต่ว่ามีท่า pose ตอนได้เหรียญตอนชนะ นี่ แล้วก็
What are
ตัวต่อไปเซนยาต้ารู้สึกว่า ไม่มี เซนยาต้าอยู่เนปาลแต่เนปาลไม่ได้ร่วมโอลิมปิกผ่านไป ซาย่าอยู่รัสเซีย มี skin นะครับก็ เป็น ไหนวะ นี่ไง แชมเปี้ยน ชุดแชมเปี้ยนนะครับ มัดผม กับ weightlifter นักยกน้ำหนักนะครับ ก็ตามประวัตินะครับ เป็นน้ำหนักยกได้มากที่สุดก็คือ 512 ตามไอ้ที่เขาเคยมี แล้วก็อ๋อไม่มี โอเค ต่อไปก็วิสตัน วิสตันเป็นลิงไม่แข่ง แต่ว่ามีท่า pose victory pose นะครับ medal เนี่ย ดูจูบเหรียญ กูต้องไปฆ่าเชื้อเหรียญก่อนไหมเนี่ย แล้วก็ skin ของ Black Widow มีนะครับ Tricolor 3 สี หน้า on end เชีย มีรูปสัญลักษณ์ ลีโอด้วย ปากกระบอกปืนสีแดงเล็งง่ายเลย ไม่รู้ทำไมถึงตัวม่วงนะ ไอ้เจ้า Black Widow นี่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ได้เหรียญ นี่ ให้ดูใหม่ ได้เหรียญจะเป็นทรงแบบนี้ท่านี้ปุ๊บ ตอนชนะนะครับ แล้วก็มีเทรเซอร์ที่มี skin ใหม่เพิ่มมา2อันเลย ก็คือนี่ครับ Track and Field น่าจะเป็นวิ่ง แบกธงด้วย นี่เป็นของอเมริกา โอเค แล้วก็มีรู้สึกจะมีท่า pose อะไรเหรียญหรือเปล่า ไม่มี โอเค ท็อปจอน มี skin จำได้ นี่ครับ น่ะ ประเทศไหนวะ น่าจะเป็นอังกฤษ แล้วก็มีท่าได้เหรียญ นั่น แบกกับไอ้นี่มาทำไมวะ แล้วก็ สุมิตรา นี่สุมิตราท่าโพสเท่มาก <laughs> เอาของที่สร้างออกมาเอามาหมุนเป็นริบบิ้น โอเค มีอย่างเดียว skin มี skin ด้วยรู้สึกว่า ใช่ป่าวะ โอเคไม่มี แล้วก็มี นี่ ขาดไม่ได้ อ๋ออันนี้ยังไม่มี skin มีแต่ท่า โพส เล่นกอล์ฟ คล้ายๆกับว่าตีแล้ว hole in one อันนี้ รถฮอกมีเพิ่มมาอย่างเดียว นี่ครับ <coughs> ถือรางวัลที่เราเปิดได้เมื่อกี้ <laughs> มาถึงก็ได้เลย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมของรถฮอกไม่รู้ประเทศไหนพุงยื่นเชียว แล้วก็ มีอะไรไหมวะ ไม่แน่ใจไม่มีเพิ่มเติม skin ของ ตัวไรฮาร์ดนะครับก็ครบเท่านี้นะครับสำหรับตัวนี้ฮะก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวอะไรต่อไปก็เดี๋ยวจะแยก part ของการเล่นในโหมดพิเศษของ Lucio War นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับชอบก็ like Subscribe นะครับ